เซตเกรนเดย์จากสหรัฐอเมริกานะครับพิกัดน้ำหนัก 68 กิโลกรัม วันนี้นี่เมียแสนชัยมาด้วยนะครับ
แสนชัยเป็นคนที่ไม่เคยพาเมียไปเที่ยวผับเที่ยวเธคครับ
โอ้ยใครจะกล้า
ไม่เคยพาเมียไปเลย
ครับ
อาศัยให้เมียมาเต้นแถวเนี่ยฮะเวทีมวยนี่
<laughs>
เมียมาอาศัยเต้นอยู่ข้างเวทีมวย
นั่นแหละคือความสุขของเมีย
เป็นความรักของครอบครัวเขาครับ
ครับผม
เป็นคนที่รักครอบครัวมาก
หลังๆมานี่แหละ
โอ้โห เทกวันลันหลังๆมาเหรอ
<laughs> มารัก
เขาเกมมาหรือเปล่า
หลังๆนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ครับบนเวที <laughs> ถีบไว้ครับ
สวยฮะลูกนี้เป็นลูกค้าขายของเขาเลยฮะเทกวันลานเนี่ย
โอ้โห ใช่ครับ
โอ้บาทาลูกพักลูกนี้หน้าสะบัดเลยครับ
คลาสสิกมากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่โคตรคลาสสิกเลยนะครับแสนชัยครับตัวเล็กแต่ว่าโอ้โหเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติมากมายนี่คือยอดมวยในตำนานนะครับที่ยังมีลมหายใจอยู่ครับ
โอ้ ดูการยืนมวยสิครับใกล้ๆสายตาดีๆโอ้ตวัดแข้งขวาเมื่อกี้สวยครับแสนชัยนี่อาจจะเผลอจะเคลียร์ขาลงไปแล้วถีบ หน้าเน็ตโอ้ยบาทาลูกพักมาแล้ว2
โอ้โห
ครั้ง
โมโหที่เมียตามมา
แล้วกลับเขาจะค้างไหม
ครับ
ปกติเขาจะค้างทุกที่
ครับ
วันนี้ใส่จะกลับพร้อมเมีย
ต้องกลับพร้อมเมียแล้วครับวันนี้ เดินเข้าหานะครับพยายามจะเตะขานะครับ เซตเกรนเดย์ครับ ฮุกขวาก็ไม่โดนนะครับแม่สายตายังดีอยู่ครับแสนชัยครับ ไม่มีฝ้าฟางนะครับ
นี่คือมวยจังหวะฝีมือครับท่านผู้ชมครับแสนชัยนี่สายตาดียืนมวยสวยจังหวะเอ้ย
โอ้ย
โอ้โหถีบน็อก
ถีบแสนชัยถีบน็อก
พี่โจ
แสนชัยยังตกใจเลยครับ
เดี๋ยว ผมถามก่อนถ้าถีบน็อกมีรางวัลไหมฮะ ลูกถีบน็อกเนี่ย
<laughs>
มันไม่ค่อยมีนะ โอ้โห
โอ้ยกระโดดถีบแสนชัยแม่
เอาละฮะนับ8
โมโหเมียไม่น่าตามมาเลยครับ
นี่ต่อยเหมือนโมโหเมียเลยฮะ
ครับ ต่อยซ้ายครับ
นี่เขาเห็น เซตแกรนเดนเป็น
<laughs>
เมียเหรอ
ใช่ครับ โอ้เอาละครับรู้ว่า มาเก็บไม่ได้ก็มาผ่อนครับโอ้ยสายตรงครับ
ทิ่มซ้ายสวยครับตรงนี้สุดบัดโอ้ย ลูกการค้าครับเครื่องหมายการค้าม้าดิกกะโหลก
ครับ กรรมการก็เตือนนะครับแหมลูกนี้มัน แหมจริงๆแล้วก็ทำยากนะแต่ว่าไปแล้ว
ครับ ไม่มีกล้าทำนะพี่เพราะจะทำในพวกเสยเข้าไปเรียบร้อยต้องเข้าไปคาง
ใช่ครับแต่
ลูกนี้ก็ลูกขายลูกหนึ่ง
ครับ
เห็นกวาดลานลองจะเตะแล้ว กวาดล่าง
หมัดซ้ายนะครับเซตเกเรเดย์ครับ
โอ้เกนเดแกก็พยายามเดินเข้าหานะ
ดูครับ
สายตาอันนี้คือสายตาที่ดีมากของแสนชัย
โอ้โหโดนทีบอีกแล้วครับเซตเกเรเดย์ครับต่อยขวาลำตัวสับศอกซ้ายครับโอ้โหตอนนี้เต็มโชว์เลยครับแสนชัยครับตัดล่าง โอ้นี่คือความเป็นมวยของเขาครับ
คือ เขาก็อยากจะชกครับแต่มันทำ
แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ เจอกับเซตเกรนเดย์ครับจากสหรัฐอเมริกาครับ
เป็นการชกในรูปแบบของการสวมนวมครับนี่ครับแข้งซ้ายก็เนียนครับ เกรนเดย์นี่พยายามต่อยหมัดซ้าย
พยายามต่อยซ้ายโอ้โดนถีบนะครับ
แสนชัยเนี่ยตัวเตี้ยกว่าครับแต่ว่ายกเท้าเนี่ยสูงมากท่านผู้ชม
ครับ คือนักมวยเก่งๆบางคนนะครับชาวต่างชาติครับ เซตเกรนเดย์ก็ด้วยต่อยกับนักมวยไทยคนอื่นเนี่ยเขาสู้ได้อย่างสนุก
ครับ ฮะ
แต่บางคนเนี่ยเก่งๆพอมาต่อยกับแสนชัยนี้เหมือนไม่เป็นมวย
ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าแสนชัยเนี่ยจะเป็นนักมวยที่ดักจังหวะคู่ต่อสู้ก่อน
ครับ
ทำให้คู่ต่อสู้นั้นจะออกจังหวะก็ไม่ถูกจังหวะจะเอาไงดีออกก็วืดแล้วบางทีชิงเตะชิงต่อยก่อนอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ ก็เลยกลายเหมือนไม่เป็นมวยเลยจริงๆแล้วเขาเป็นมวย
ถูกต้อง เป็นมวยฮะ
ต่อยกับนักมวยไทยคนอื่นนี่เขาสู้ได้อย่างสนุกนะครับ
แต่ด้วยการคุมเกมเนี่ยสำคัญ
หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมเอาแสนชัยมาต่อยกับนักมวยที่ฝรั่งที่ไม่เป็นมวยนะครับก็เรียนให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างนี้ครับเพราะว่าแสนชัยนี่เขาหาจังหวะออกอาวุธนะครับพอคู่ต่อสู้ขยับปุ๊บออกก่อนออกก่อนออกก่อนนะครับ
ครับ ถูกต้องฮะ ออกก่อนชิงออกก่อนคู่ต่อสู้ก็เลยทำมันหาจังหวะที่ทำลายการลูกเตะลูกต่อยของแสนชัยยาก
ใช่ครับ
เพราะว่าแสนชัยเองเนี่ยป้องกันตัวด้วยการชิงก่อนอย่างนี้ฮะ
ครับ
คู่ต่อสู้ไม่รู้จะทำยังไงก็พยายามเต็มที่แล้ว
อืม
นี่ฮะพอเหวี่ยงหมัดก็หลุด เนี่ยพอเผลอแกก็จิ้ม นี่จริงๆต้องกินยาพาราก่อนนะขึ้น
ใช่ครับเขากินไปแล้วฮะกินไปแล้วฮะ
<laughs> แค่ปวดหัวครับ
ครับผม
นี่ฮะพอจิ้มหมัดก็หลุด แต่ต้องบอกว่ากว่าจะมาเป็นแบบนี้กว่าจะเป็นยอดมวยแห่งสยามได้ท่านผู้ชม
โอ้ ครับ
ฝึกการเรียนการชกการโอ้โหมันทุกอย่างฮะตั้งแต่เด็กครับ
ใช่ครับ คือไม่ใช่ว่าแหมพอแสนชัยพูดแล้วมาอวยกันจังเลยนะครับไม่ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่เขาพิสูจน์มาตลอดระยะเวลาในการชกบนเวทีเนี่ยทุกคนได้เห็นมาตลอดอยู่แล้วครับว่าเขาเป็นนักมวยไทยที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเรื่องของการออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยชาวต่างชาตินี่ให้ความศรัทธามาก
ฮะ ครับ ครับ แล้ว ครับไปสัมมนาทีคนนี่แห่แหนกันมามากมายครับ
ครับ
ลูกนี้จระเข้ฟาดหางหางจะสั้นไปหน่อย
สั้นครับเพราะว่าแกสูง 163 เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ
ครับลักษณะว่าเมียมาร้อนเงินเผื่อได้100,000
ครับผม
บาท
ครับจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มครับว่าเพื่อน
ครับ ถูกต้อง ฮะ นี่นะฮะแต่ว่าชกนี่ไม่เหมือนเพื่อนแล้วครับถีบแบบนี้
โอ้โหถีบซ้ายสวยมากนะครับ
โอ้คนบ้าอะไรถีบกกหู
พยายามเดินนะครับเนี่ยครับ ก็
ไม่ประมาทนะแสนชัยเป็นคนที่ชกเหมือนชกง่ายแต่เขาไม่ประมาท
ครับคือผมมีโอกาสได้คุยกับเซกเลนเดย์นะฮะ
เพราะเขาภูมิใจนะ
ครับ
ที่ได้ต่อยกับยอดมวยของไทยเราเนี่ยถึงจะเจ็บตัวเขาก็มีความสุขเขาไป
ครับ
กับต่างประเทศเขามีความสุขมากครับท่านผู้ชม
คือโม้ได้แหละครับว่าครั้งหนึ่งเคยต่อยกับแสนชัยมาแล้วนะครับโอ้ยโดนตัดล่างครับก้นจำเบ้าไปครับลุกขึ้นมาฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าใครจะเรียนรู้มวยไทยแบบแสนชัยเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์หลากหลายมาก
ครับ
แล้วต้องฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีกจนมีความชำนาญแบบนี้
อยากให้น้องๆนะครับไปดูเทปเก่าๆนะครับในโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับการชกของแสนชัยแล้วก็นำไปฝึกฝนได้นะครับ
ฮะ
นำไปฝึกฝนได้ทั้งตอนที่ต่อยมวยไทย5ยกแล้วก็3ยกแบบนี้ครับ
ครับโอ้สองรุมหนึ่งก็ต่อยมาแล้วผ่านวิธีมามากมายแต่กว่าจะผ่านมาแบบนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนี่ครับผลของการเพียรความพยายามของเขา
ครับ ครับโอ้ลูกนี้เจอเข็นแล้วก็เกี่ยวล่างครับ กรรมการประจักษ์เงางามครับ มาจากนู่นแล้วครับศรีสะเกษ ก็ได้ทำหน้าที่แล้วนะครับมาเดินทางมานี่ก็12 ชั่วโมงแล้วครับกว่าจะมาถึง
มาจากศรีสะเกษกันเองบ้านเดียวก็ยิ่งยงด้วย
ครับ
โอ้มาไกลไม่ไกลไม่ไกลแต่มันใช้เวลานานมาก
ใช้เวลานานครับช่วงนี้กำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันเยอะนะครับ
โอ้นี่เท่ากับคุณบินไปสหรัฐอเมริกาเลยเนี่ย
ใช่ครับผม
10 กว่าชั่วโมง เพื่อมาตัดสินคู่นี้คนเดียวโอ้โหจุกอีกแล้วฮะ
ครับ ก็12 ชั่วโมงนี้ก็ถึงอังกฤษเลยครับ
ใช่ฮะ โอ้โหครับ
โอ้ดูครับคือโอ้มันก็แบบ
มันเขาก็พยายามนะแต่ว่า
ดูฮะ
โอ้โห
โอ้ไม่รู้จะยังไงแหละครับคือโดนสะบักสะบอมเลยครับเซกเลนเดย์ครับ
พยายามฮะ
อยากจะให้กำลังใจเขาเหมือนกันนะครับคือแบบเนี่ยครับสู้ฮะ
ครับครับครับ เขาก็สู้เต็มที่แต่ว่าอาวุธที่มันออกเนี่ยมันไม่ทันนะ
ครับ
คือแสนชัยนำไป 1-9 อย่างเงี้ยฮะ ซึ่งเขาเองก็พยายามเต็มที่แหละครับ
คือ
แสนชัยก็คงจะแผ่วๆให้แล้วผ่อนให้นะ
ครับ
ครับเพราะว่าชกกันมา3 ยกแล้ว พอจังหวะที่ของเกรนเดียวจะต่อยเขาก็เขี่ยล่างฮะ
แหมจะโชว์ฤาษีบทยาซะหน่อยนะครับแต่ว่า สั้นไปนิดนึงครับแสนชัยครับขยับ
ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าทำไมแสนชัยถึงไม่ทำคู่ต่อสู้ได้แรงไม่รุนแรงต่อไปเพราะว่า
ครับ
ด้วย2 ยกและได้นับเหมือนกับได้ถีบแบบเยอะแยะมากมายก็นี่คือน้ำใจ
คือถนอมน้ำใจแล้วครับตอนนี้ครับ
นี่คือหัวใจที่เราอยู่บนเวทีด้วยกัน
ครับสปิริตครับเรื่องของสปิริตแล้วครับตอนนี้ครับ
นะครับ ครับ ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้อยู่ในกติกาฮะแต่อยู่ในหัวใจของนักกีฬาของเขานี่แหละฮะ
ครับ ก็ไม่อยากจะให้คู่ต่อสู้บอบช้ำไปมากกว่านี้แล้วนะครับ
ครับ
โอ้หมัดซ้ายครับทางด้านของเซกเกนเดย์ครับยังมีความพยายามอยู่นะครับ โยนเข่าซ้ายครับแสนชัยครับ โอ้แกยังกระโดดไหวอะครับ ลูกนี้จะตัดล่างนะครับโอ้แล้วเตะซ้ายครับดูฮะดูอะไรมันก็เพลินตาไปหมดครับ
ครับ เอาละฮะโอ้โหนี่
ผู้ชนะคือ ยอดมวยแห่งสยามแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม